สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาเก็บตะขบกินนะครับ ในสวนข้างหมู่บ้านนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเลย ทางก็ประมาณนี้ครับ ต้นไม้ต่างๆเยอะแยะเลย โอ้โห มีต้นกล้วยด้วยนะ แต่ยังไม่สุก นะครับ อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว โอ๊ย อ่า ถึงแล้ว นี่ถึงแล้ว ต้นตะขบของข้า ก็ เราจะเลือกเก็บแต่ลูกแดงๆกลับไปครับผม อาวุธของผมคืออันนี้ฮะ ท่อแป๊บ วางไว้ก่อน เนี่ยแบบนี้ครับ สีแดงแบบนี้ฮะ คือกินได้นะครับ ฝุ่นติดเต็มเลย หาเก็บไปเยอะเลยดีกว่า แบบนี้ครับ เช็ดก่อน เราเลือกเก็บไปบ้านดีกว่า ฮะ ได้ละ ก็ เนี่ยครับ แดงๆครับ อืม ได้มาแล้วสามลูก นี่เค็มมากเลย อันนี้ก็ได้ครับ อืม ได้มาแล้วครับ เอ่อ สี่ลูกนะครับ ยังไม่พอยังไม่พอ นี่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 กินได้ อ่า เด็ด หาต่อครับ ตามที่หล่นใต้ต้นนี้กินได้ครับ แต่ผมไม่เก็บนะ ก็ แบบนี้ครับได้ครับ อืมได้แล้ว แล้วก็เก็บตะขบวนไปครับ ก็ผมก็ได้ตามที่ใจต้องการนะครับ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วเดี๋ยวเรากลับกันเลยครับผม ก็ แค่นี้ครับ อยากให้รีวิวสวนในคลิปหน้าครับผมตอนนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ